สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐริกาจันแต้ม รหัส ห้าแปดสี่เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหก ค่ะ ห้องสคทห้าแปดขีดหนึ่ง แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยี ไอ อาร์ พี ซี ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Access นะคะ ค่ะ รูปร่างหน้าตา Access ก็จะเป็นลักษณะนี้ ค่ะ เราก็มารู้จักกับส่วนประกอบในโปรแกรมนี้ก่อนนะคะ ค่ะ อันดับแรกตรงนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าแถบหัวเรื่องนะคะ เรียกว่า Title Bar ค่ะ สอง ตรงแฟ้มนะคะ คือ คือจะแสดงพวกการบันทึกการเปิดเอกสารนะคะ แล้วก็การพิมพ์ ค่ะ ส่วนที่สามนะคะ ก็จะเป็นเมนูบาร์ค่ะ จะเป็นแถบตรงนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนที่สี่นะคะ ก็จะเป็นริบบอน จะเป็นพวกเครื่องมือค่ะ ในการจัดการของโปรแกรมนี้ค่ะ ค่ะ ห้านะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ว่างค่ะ จะแสดงการทำงานต่างๆ หรือข้อมูลต่างๆค่ะ ค่ะ หกนะคะ ก็จะเป็นพวกแสดงรายชื่อ Object ค่ะ ในฐานข้อมูลนะคะ ค่ะ เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นการควบคุมค่ะ เขาเรียกว่า Windows ค่ะ ควบคุมในการเปิดปิดแล้วก็ย่อขยายค่ะ ค่ะ ส่วนที่แปดนะคะ ก็จะเป็น Status Bar ค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะ จะแสดงฐานะการทำงานปัจจุบันค่ะ ค่ะ ต่อมาชุดเครื่องมือของโปรแกรมนะคะ ก็จะเป็นพวก แฟ้มค่ะ ไฟล์ค่ะ จะมีการบันทึกค่ะ แล้วก็สร้าง สร้างข้อมูลขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วก็เป็นการพิมพ์ค่ะ จะมีแสดงตัวอย่างการพิมพ์ก่อนนะคะ แล้วก็เปิดงานค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็น โฮมค่ะ หน้าแรกตรงนี้นะคะ จะเป็นเครื่องมือค่ะ ก็ไว้สำหรับควบคุมเครื่องมือค่ะ พื้นฐาน ส่วนมากก็จะเป็นการเปลี่ยนฟอนต์ใส่สี การหาผลรวมค่ะ ก็จะเป็นนั่น ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการสร้างนะคะ จะเป็นสร้างตาราง สร้างแบบฟอร์มค่ะ ออกแบบ รายงาน รายงานเปล่าเงี้ยค่ะ ค่ะ โปรแกรมนี้ก็จะเป็นฐานข้อมูลค่ะ พวกคีย์ข้อมูล ค่ะ ต่อมาจะเป็นข้อมูลภายนอกนะคะ ข้อมูลภายนอกเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนข้อมูลค่ะ เช่นจากเอาไฟล์อื่นของ Access หรือ Excel นะคะ มาใช้งานค่ะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องมือฐานข้อมูลนะคะ ค่ะ ไว้ในการจัดการหรือสร้างแมคโครนะคะ เขียนคำสั่งค่ะ กำหนด เนี่ยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นเขตข้อมูลนะคะ ค่ะ ก็จะใช้ในการตัวสะกดข้อความค่ะ ตัวเลข นี่ก็จะเป็นตารางนะคะ นี่ก็จะเชื่อมความสัมพันธ์นะคะ ของการทำข้อมูล ซึ่งโปรแกรมนี้ก็จะเล่นค่อนข้างยากนิดนึงค่ะ ค่ะ วิธีการสร้างตารางนะคะ แล้วก็ไปสร้างแล้วตารางขึ้นมาอยู่ใน table table สอง แล้วก็ อ่ะ อันนี้เป็น ไอ ดี นะคะ อันนี้เราก็พิมพ์สมมติว่าเป็น name อันนี้ก็เป็นวันเดือนปีเกิดค่ะ นี่ก็เอาเป็นอายุก็ได้ค่ะ หรือว่าเราเอาแค่นี้ก็ได้ค่ะ หรือไม่เราก็ถ้าเกิดว่าเราอ่าสมมติว่านี่คือที่อยู่ เราก็สร้างขึ้นมา ไอ ดี แล้วก็แป๊บนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าเราเราก็คลิกมาตรง name เลยนะคะ แล้วก็อ่าชื่อเกิดวันที่สิบ ค่ะที่อยู่เราก็ ใส่ไปมั่วๆก็ได้ค่ะ ค่ะ การสร้างตารางก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ สมมติว่าเรา เราก็สร้างมาเรื่อยๆค่ะ เขียน ชื่ออะไรมาเรื่อยๆก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะรันเลขลงมาตรงนี้นะคะ ก็ จนตามที่เราต้องการนะคะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการสร้างฐานข้อมูลนะคะ การสร้างฐานข้อมูลเราก็มาที่สร้าง แล้วก็ฐานข้อมูลเปล่าค่ะ ค่ะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาค่ะ ค่ะ แล้วเราเลือกตรงมุมมองค่ะ ค่ะ มุมมองนี้ก็จะเป็นการบันทึกค่ะ เราก็ตั้งชื่อ สมมติว่าอันนี้เป็น name จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อันแรกเราจะเป็น ไอ ดี ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็มาพิมพ์ชื่อ แล้วเรากำหนดชนิดข้อมูลให้เขานะคะ ว่าจะเป็น text หรือว่า number text ก็หมายถึงข้อความค่ะ number ก็เป็นตัวเลข แล้วก็ data time ก็จะเป็นพวกวันและเวลาค่ะ แล้วก็กำหนดให้เขาเป็น text ต่อมาเราเอาเป็น วันเดือนปีเกิด อย่างนี้นะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดแล้วก็เป็น text ก็ได้ค่ะ ค่ะ ถ้าเราต้องการเพิ่มข้อมูลเราก็พิมพ์เลยค่ะ จะเป็นการสร้างคล้ายๆการสร้างตารางค่ะ ค่ะ แล้วส่วนที่เป็นรูปกุญแจเนี้ยค่ะ คือจะเป็นคีย์หลักค่ะ จะเป็นคีย์หลักส่วนมากเราก็จะใส่ตรง ไอ ดี หรือว่า number ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดเราจะยกเลิกเราก็คลิกขวานะคะ เราก็กด ออกนี้ค่ะ แต่ส่วนมากเราต้องใส่ ส่วนมาก number เราก็ใส่ลงไปเลยเลยค่ะ ชื่อ เรากำหนดไปให้เขาเลยค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็กลับไปที่มุมมองนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็ ค่ะ ก็จะเป็นการสร้างแบบนี้ค่ะ โปรแกรมนี้ค่อนข้างเล่นยากนิดหนึ่งอะค่ะ โปรแกรมมันจะเป็นโปรแกรมฐานข้อมูล ค่ะ ต่อมาเราก็มาเซฟฐานข้อมูลนี้ก่อนเลยนะคะ ก็จะมีการแล้วก็แก้ไข ส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการกำหนดค่ะ พวกการใส่ดัชนีแล้วก็รูปแบบอะค่ะ แล้วจะมีป้ายคำอธิบาย ค่าเริ่มต้นค่ะ ข้อความ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ โปรแกรมนี้ก็ยากนิดนึงนะคะ ก็การสร้างข้อมูลก็จะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นการกำหนด การใส่ตัวอักษร การเซฟ การสร้างข้อมูลนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ